ขอเสียงตบมือให้กับพี่น้องที่มาจากคริสตจักรคลองวาหน่อยครับ
วันนี้ดีใจ ที่ได้มาเจอขอนำเสนอแบบไทยไทย สวัสดีท่านที่มาดูเอ้ย
สวัสดีท่านที่มาดู
ท่านมาดู เราก็ดีใจ
ดีใจ
นี่เรามาสองคนกับอีกหนึ่งคนหรือจะเรียกสามคนละก็เรียกได้
เรียกได้
หรือจะเรียกหนึ่งคนกับอีกสองคนหรือจะเรียกหลายคนละก็เรียกได้
เอา
เรียกได้
มาด้วยกันเรียกรวมๆได้ไหมครับไม่ต้องสองไม่ต้องหนึ่งนะครับแล้วมันจะไปตรงนี้หนึ่งตรงนั้นสองตรงนั้นสองตรงนี้หนึ่ง มาด้วยกันไปด้วยกันได้ไหมครับ
ร้องได้อีกรอบนะครับ
ว่า
เรียกได้
มาใกล้ๆ PowerPoint อยู่นี่
ให้เดานะครับว่าในสามคนนี้มีศิษยาภิบาลคลองวานคนหนึ่งนะครับ
ถึงว่าเราสามคนมากันสามคนเรามากันสามคนไม่ได้ขาดใคร
ไม่ขาดใคร ขาดใคร
รูปแดงนะครับ
มี
เขียวแดง
PowerPoint ต้องเลื่อนให้ทันหน่อย เว้นบ่อยๆไปไม่ได้
เตรียมดีมากเตรียมมาดีมากเลย
มาสามคน มากันสามคนไม่ใช่ ไอ้เราสามคนมากันสามคนมากันทั้งสามคนไม่ได้ขาดใคร
วนเวียนอยู่สามคนด้วยครับ
เหลือมีอยู่ไม่มากครับ
ขาดใคร ทั้งคนนั้นมีทั้งคนนี้ ทั้งคนนั้นมีทั้งคนโน้นเรามีอีกคน ทำมือไง
ได้ แล้วตรงนี้คนนั้นตรงนั้นคนนี้ตรงนี้บอกตามเอาชื่อเราออกบ้างนะเอาชื่อเราออก
โอ้
เต้นอ่ะอย่าดังคนเดียวอย่าดังคนเดียว
เดี๋ยวจะรู้ว่าใครเป็นสบครับ
ยึดไม้ดังไหมครับแต่ของผมไม้สั่น
ฮัลโหล เฮ้ยถ้ามีอะไรใส่ข้างบนอีกสองอันนะครับ
ดังแล้วเอาดังแล้วครับ
มีทั้งคนนั้นมีทั้งคนโน้นเรามีอีกคน ทำมือไง ตะมึกไง
เอาชื่อผมออกสักทีครับ
มีชื่อตะมึกนะครับตะมึก
ตังตายุ
ไม่ใช่สบครับ
ตังตาเนีย
ตาเนีย
ตัวเฮีย จากไหน
เฮ้ยพูดดีๆนะพูดดีๆถ้าพูดผิดทีเดี๋ยวจะยุ่งใหญ่
ตาเนียนี่เป็นใครนะ
ยุ่งใหญ่นะยังไงเนี่ย ยุ่งใหญ่นะยังไงเนี่ย
เขาไม่ใช่ตัวเฮียแล้วเป็นตัวอะไร
ไป
แล้ว
แล้วสรุป
ตัวเฮีย
พูดให้ชัดเจนนะตัวเฮียตัวเฮียนี่แปลว่าเป็นคนจีนเป็นพี่ชายคนโตนะครับแต่ถ้าตัวเฮียหรือตัวเฮียมเนี่ยมันจะหนักไปทาง
เคลียร์หน่อย
ตัวเหี้ยมนะตัวเหี้ยม
แกงอ่อมหรือว่าผัดเผ็ดของเรา
อ๋อแกงอ่อม
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
อ๋อครับ
ต้มซุปอร่อยครับตัวเหี้ยมต้มซุปอร่อย
เคลียร์
เคลียร์ครับเคลียร์
เคลียร์เพราะว่า
เพราะว่า ผมเขาแต่งให้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
พยายามสังเกตด้วยนะครับว่าใครเป็นสบครับ
โอเค
แปลว่าพี่ใหญ่ครับแปลว่าพี่ใหญ่นะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ถ้าไม่ใช่ตัวเฮียแล้วจะ ตัวอะไร
โอเค
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสวันที่ทุกชาติฉลองใหญ่
เยอะเยอะ
ฉลองใหญ่
เยอะ จะลองใหญ่ยังไงไรหนู
ลงช็อต
พระเยซูมาประสูติไง
อ๋อ เยอะ เยอะ
อยู่ไหนอยู่ไกลหรืออยู่แค่เรามาร่วมโบสถ์แม่ทุกปีไป
ทุกปีไป
ก็โบสถ์แม่เขาให้มาโชว์ก็โบสถ์แม่เขาให้มาโชว์งานใหญ่ๆโตๆขาดไม่ได้
ขาดใครไม่ได้
อาหารโต๊ะจีนเต็มไปหมด อาหารโต๊ะจีนเต็มไปหมดถ้าขาดและอด
ไอไม่ต้องอายพี่เอาอายคนเยอะแยะอายทำไม
เพราะโต๊ะจีนครับพี่น้อง
ไม่ต้องอาย
ทำไมมันต้องลงสระไอ
ผมพูดอาหารโต๊ะจีนนั้นมันออก
อ๋อ
แต่มันต้องลงสระไอ
พูดไม่ชัด ไอเราก็เข้าใจว่าอาย
ไม่เรา
คนเยอะแยะอายทำไม
เผอิญว่าเมื่อเช้าเราไม่กินข้าวมา
โอ้
อาหารโต๊ะจีนเต็มไปหมด
เดี๋ยว
อาหารโต๊ะจีนเต็มไปหมดถ้าขาดและอด จะเสียใจ
แล้วสรุปว่าวันนี้เขาเตรียมอาหารโต๊ะจีน
โล่งใจ
ซื้อครับ
มา
โล่งใจเตรียมแน่ๆครับเพราะเมื่อกี้จ่ายตังค์แล้วสดๆกันว่า
ครับโต๊ะจีน
อ๋อครับของร้านจ่ายตังค์นะครับของร้านจ่ายตังค์แล้ว สรุปว่าได้กินครับพี่น้องครับของร้านได้กินครับ
ซื้อบัตรแล้วซื้อบัตรแล้ว
โล่งใจ
โบสถ์แม่โบสถ์ลูก รวมกันทุกปี
การแสดงแสง
เอ้ย เอ้ย
เริ่มเหนื่อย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 
โบสถ์แม่โบสถ์ลูกรวมกันทุกปี
เยอะ
การแสดงแสงสีก็ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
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 ปีแรกของวัน ก็ลำอยากจะแค่คำ จำได้ไหม
ได้
ไม่ได้แล้วครับจำไม่ได้แล้วนานมาก
ได้ไหม
นานมากครับจำไม่ได้แล้ว
ไอ้ปีแล้วเล่นอังกะลุงพี่น้องป่าลุงเห็นแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม
เริ่มจำได้แล้วเริ่มจบแล้ว
ใช่ไหม
ปีนี้อยากเล่นให้พี่น้องสนุกปีนี้อยากเล่นให้พี่น้องสนุก เล่นแบบย้อนยุคเพลงชอยไทย
ชอยไทย
ไทย
เอชา
ยังครับยัง ถอยลิเกชาที่จบแน่นอน
เรื่องไหนไม่ จบ
เพลงชอยให้เอชาต้องลงเลยครับ
ให้ชานี่
ยัง
จบครับพี่น้องยังครับยังไม่จบครับ
ลำบากครับ
โอเคครับ
ปลาหมึกจะไปแล้วจะหมึก
เอชาต้องจบ นึกว่าจะจบ PowerPoint เลื่อนอีกหน่อย
เรื่อง PowerPoint นะครับเนื้อไม่มีครับ
เลื่อนอีกหน่อย
พอแล้วครับใช่แล้ว
จำไม่ค่อยได้
ใช่แล้วครับ
เลื่อนครับเลื่อน
เจอเพลงเลื่อนอีกนิดนึงครับจำเนื้อไม่ได้แล้วโอเค
อ๋อได้แล้วใช่แล้วอ๋อ
โอเคขอบคุณครับ
ไหนแล้ว อ่ะถึงซอยไทยเหรอ
ซอยไทยแล้ว
ชอยไทย
พูดถึงบนแม่เขาแน่มากเขาเริ่มกันจากคนไม่เท่าไร
ไม่กี่คน
ใช่ไหมเมื่อก่อนมีคนนิดเดียว
โอ้เพียบเลย
ผมมาโบสถ์นี้เข้าไม่ได้นี่ แต่เดี๋ยวนี้เป็นโบสถ์ใหญ่อะ พูดถึงบนแม่เขาแน่มากเขาเริ่มกันจากคนไม่เท่าไร เขาเริ่มกันจาก เริ่มต้นโบสถ์ก็เล็กอย่างเรา
เนื้อเขาใช้
เริ่มต้นโบสถ์ก็เล็กอย่างเราพอนานนานเข้าเขาเป็นโบสถ์ใหญ่ เป็นโบสถ์ใหญ่ โบสถ์ใหญ่ โบสถ์ใหญ่เพราะเขาเคยเป็นเด็กเมื่อก่อนนี้ตัวเล็กเดี๋ยวนี้เขาตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็มีลูก เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็มีลูกที่เราพันผูกบางพานใหญ่
พายใหญ่ พายใหญ่
ใหญ่
พายใหญ่
ใหญ่
พายใหญ่อยู่ไหนครับใหญ่อ๋ออยู่นู่นครับขอเสียงนะครับขอเสียงหน่อย
ขอเสียงด้วยขอเสียง
ผมอยากตายยกมือแล้ว โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ
เรื่องหาผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เราจะ
พานใหญ่ ผมเพื่อนใหญ่เหรอเขามีลูกใช่ไหม
ช่วยชมหน่อย
พานใหญ่ ไปทางไหนที่พานใหญ่ที่ไหนอยู่ที่ไหนพานใหญ่
บางสะพาน พานใหญ่อยู่ที่ไหนครับ พรานใหญ่อยู่ที่ไหนครับ
จากประจวบก็ขับลงทางใต้
ทางใต้ ทางใต้
อยู่ไป ไม่นาน อยู่ไปไม่นาน มีบ สะพานก็มีน้องใหม่
แล้วน้องใหม่ที่ไหนพี่
น้องใหม่
ไอ้น้องใหม่อยู่300 ยอด
นั่น
น้องใหม่นะครับไม่ใช่ของใหม่
น้องใหม่อยู่300 ยอดก็สบเพิ่งคลอดลูกใหม่
เดี๋ยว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  เนี่ยสบเพิ่งคลอดลูกใหม่
สบผู้หญิงผู้ชายครับ
เอาโอเคโอเค
ครับเขาไม่รู้ นึกว่าเปลี่ยนสบใหม่
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นึกว่าเปลี่ยนสบ
ไอ้น้องใหม่อยู่300 ยอดภรรยาก็เพิ่งคลอดลูกใหม่ไง
อ๋อ ภรรยาเพิ่งคลอดลูกใหม่
รอบโดนไป
แล้วผู้หญิงผู้ชายที่
หญิงชาย
ลูกใหม่ชื่ออะไรอยากรู้
ลูกหญิงเขาดูน่ารักถ้าอยากรู้จักชื่อมินาไง
อ๋อ
มินาใช่ไหมครับมินามินา
เป็นน้องเป็นพาย
เอาตามทะเบียนบ้านเลยครับและไล่ให้หมดเบอร์โทรศัพท์
เอาที่อยู่
น้องมินานั้นดูหน้าใสแม่คุณอภัย นั่งอยู่นี่ไง
สามร้อยยอดที่ไหนครับสามร้อยยอดสามร้อยยอดสามร้อยยอด สามร้อยยอด อ๋อ
เราดีของสามยอด
อยู่นู่นไง
อ๋อนู่นเนี่ย
น้องใหม่อยู่300 ยอดต่อไปบทแม่ก็โทษกุยบุรีไง กุยบุรีไง
บุรีไง
ชมเองรับเองครับ
โอเคครับโอเค
บุรีครับแล้วก็กุยบุรีแล้วกุยบุรีแล้ว
กุยบุรีแล้วก็มีช้าง บางกุยบุรีก็มีช้างวันนั้นเราไปนั่งข้างๆใช่ช้างไหม
อ๋อวันนั้นพอดีวันนั้นมีขับรถ
ข้างไหนครับข้างไหน
ข้างทางครับข้างทางมีช้างหลายตัว
พี่น้องต้องมีงานนะครับเพราะว่า
ข้างทางมีช้างไหมครับทุกคน
ไม่ใช่ข้างคนข้างทาง
เคยขับผ่านพี่น้องกุยบุรีเลยครับ อ๋อเชียร์นะครับ ขอเสียงนะครับพี่น้องกุยบุรีครับ มาขนาด
วันนี้ทุกคนมาถึงกุยบุรีแล้วเลยครับหลายที่
กุยบุรีเขามีช้างไอ้ที่นั่งข้างๆนั่นใช่ช้างไหม
ใช่ครับข้างทางใช่ช้าง
ดูดูไม่น่าจะใช่ ดูดูไม่น่าจะใช่ จะไปยังไง
ต่อไปครับต่อไปครับต่อไปต่อไปครับได้แน่นอนครับต่อไป
ก็ต้องต่อไปเลยต่อไปก็เพชรบุรี
เอ้ย
ต่อไปก็เพชรบุรีต่อมาก็มีท่ายางไง
อ๋อ
ท่ายางท่ายาง
ถึงท่ายางแล้วถึงท่ายางแล้ว
ท่ายาง
ท่ายาง
ท่ายางไม่ทราบอยู่ที่ไหน
มีไหมท่ายาง
โอ้
ท่ายาง
ท่ายาง
ท่ายางครับทีนี้ที่เมื่อกี้ก่อนท่ายางเพชรบุรีเหรอ
ได้ยังไง
เพชรบุรี
อย่าย้อนมา
เพชรบุรีไหนขอ
เรียนมา
เสียงน้อยเหรอเพชรบุรีไหนครับเพชรบุรี เพชรบุรีเอ๋ย
โอ้ยไม่เห็นมือเพชรบุรี
ไม่เห็นนะอ๋ออยู่ข้างหลังนู่นโอเคครับเพชรบุรีมาครับอ๋อครับ
โอเคเพชรบุรีเยอะแยะ
เป็นบุรีสดใสอยู่เนื้อ
อยู่ไป ไม่นาน อยู่ไป ไม่นานวันใหม่ก็มา จักดูข้าวตายิ่งจะมากใหญ่ มากใหญ่
มากใหญ่
มอนไหมช่วยลุกขึ้นหน่อย มอนไหมช่วยลุกขึ้นหน่อย
มอนใหม่
ช่วยลุกขึ้นหน่อย
มอนใหม่ช่วยลุก
ขึ้นหน่อย
มอนใหม่ช่วยลุกขึ้นหน่อยถ้าลุกแล้วค่อยค่อย
นั่งไป ช่วยกันหน่อย
หมดไหมครับ
ต่อไปจะที่ไหนเนี่ย ต่อไปจะที่ไหนเนี่ย
หน้าตาดีดีคลองวานไง
เสียงหน้าตาดีเหรอ
เริ่มรู้แล้วว่าใครเป็นสอ
นะครับที่นี่หน้าตาดีไหมขอเสียง ไม่ค่อยดีเลยไอ้เจี๊ยบ
ขอบคุณครับคิดถึงหมู
อันนี้ เราร้องฉ่อยแบบเดิมมาพอสมควร ขอฉ่อยแบบไม่มีในประเทศไทยเป็นฉ่อยแบบลิเก
ได้ครับจัด
จัดลิเก
ครับช่าง
เราจะได้ไหมเนี่ย
ลองดูนะครับ
ลองดูนะครับ
ลองดู
ฉ่อยแบบลิเกนึกไม่ออก
ลิเกครับ
โบสถ์เล็กของวาน เป็นลูกลา
รอจังหวะนิดนึง
เอาใหม่
แต่ผมนั้นว่า เป็นโบสถ์ใหญ่
โบสถ์ใหญ่โบสถ์แม่นะอาจารย์
ยังไงผมยืนกลางเรานั้นโบสถ์ใหญ่
เป็นโบสถ์ใหญ่ได้ไงครับอาจารย์ เป็นโบสถ์ใหญ่ได้ไงครับอาจารย์
ลองดูศิษยาภิบาลสิใหญ่ไหม
รู้แล้วครับว่าใครคือศิษยาภิบาลตบมือต้อนรับศิษยาภิบาลด้วยครับ
ศิษยาภิบาล
ผมเอง
ใหญ่
โอ้ยใหญ่
ศิษยาภิบาลก็ใหญ่ใหญ่
มีที่อีกสองไร่ไม่ใหญ่จะเรียกยังไง เอชา เอชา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 
ไป
แล้ว
แล้ว
ไปแล้ว